ก่อนใช้งาน เปิดใช้งาน Compressor คือเครื่องมือสำคัญในงานเสียง ที่สามารถใช้ได้ในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็น Recording Mixing หรือ Mastering ในที่นี้จะยกตัวอย่างกับเสียงกลองนะครับ มาทำความรู้จักกับพารามิเตอร์สำคัญกัน ตัวแรกครับ Threshold ตัวนี้คือตัวตั้งค่าความดังของสัญญาณ ถ้าเสียงที่ผ่านเข้ามาดังเกินกว่าค่า Threshold ที่ตั้งไว้ Compressor จะเริ่มทำงาน อย่างในที่นี้เสียงกลองนะครับ เราจะเห็นว่าเสียงกลองดังอยู่ลบ15.8 จะขยับ Threshold ไปที่ลบ15ลบ16นี่เริ่มทำงานแล้วดูที่ Reduction ตรงนี้ครับ เสียงไหนที่ดังกว่า Threshold Compressor จะเริ่มทำงาน ค่าต่อไป Ratio ตัวนี้คือตัวตั้งค่าอัตราส่วนกดของสัญญาณ Ratio จะทำหน้าที่ร่วมกับ Threshold เช่นถ้าเราตั้งค่า Ratio ไว้ที่2ต่อ1หากสัญญาณเสียงเกิน Threshold ที่ตั้งไว้ขึ้นมา 6 เดซิเบล สัญญาณจะถูกลดตามอัตราส่วน2ต่อ1เท่ากับจะเหลือสัญญาณที่ผ่าน Threshold ขึ้นมา 3 เดซิเบลครับ ต่อไป Attack ข้างล่างครับ Attack คือตัวตั้งค่าความเร็วหรือช้าที่จะให้ Compressor เริ่มทำงาน เมื่อมีเสียงดังเกิน Threshold ที่กำหนดไว้ มีหน่วยความเร็วเป็น millisecond ตัวต่อไปครับ Release คือตัวกำหนดความเร็วหรือช้าที่จะให้ Compressor หยุดทำงาน เมื่อสัญญาณ Input ต่ำกว่า ค่าสัญญาณที่ Threshold ตั้งไว้ มีหน่วยความเร็วเป็น millisecond เช่นกัน ตัวต่อไปครับ ซ้ายมือล่างสุด Knee คือตัวกำหนดรูปแบบความเข้มข้นรุกเร้าของสัญญาณ เมื่อ Compressor เริ่มทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแบบ soft knee ก็จะได้เสียงหนึบหนับหนึบหนับ หรือว่า hard knee ก็ได้เสียงแบบดุดัน หรือรูปแบบอื่นๆ ซึ่ง Compressor แต่ละค่ายจะมีรูปแบบเฉพาะแตกต่างกัน ตัวต่อไปที่สำคัญครับ Makeup gain เมื่อเราตั้งค่าต่างๆ จนเป็นที่พอใจเราแล้วเนี่ย สัญญาณอาจจะสูญเสียความดังไป หรืออาจจะดังเกินความจำเป็นไป Makeup gain คือตัวเพิ่มหรือลดเพื่อชดเชย หรือเพิ่มเติมสัญญาณหลังจากใช้ Compressor ไปแล้ว เอาละครับ มาลองกับเสียงกลองกันก่อนใช้งาน เปิดใช้งาน โอเคครับ เจอกันเรื่องหน้าในคลิปต่อไป สวัสดีครับ